น้ำก็ไม่มีนะครับผมมีแต่มาม่าหนึ่งห่อนะครับผม เพราะความประมาทแท้ๆขึ้นเขาลงเขานะครับ ใครจะเดินเขา อย่าลืมนะครับผมน้ำสำคัญที่สุดนะครับผม ไม่มีน้ำนะครับผมท้อใจเหลือเกินวันนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮอบน้อยก็บิดได้นะครับผมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมไปตั้งแคมป์กันที่เขาหอนนาคนะครับผมที่จังหวัดกระบี่นะครับผม เขาหอนนาคเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธารานะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะออกเดินทางนะครับผมด้วยเงิน250 บาทนะครับผมนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับผมท่านผู้ชม ผมเลยต้องมาหยุดฝนที่ศาลาวัดนะครับผม ถ้ามีอะไรน่าสนใจระหว่างทางนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับผมแต่ถ้าฝนตกหนักนะครับผมจะไปเปิดวิดีโออีกทีหนึ่งตอนถึงเขาหอนาคแล้วนะครับผมที่จังหวัดกระบี่ Let's go สวัสดีนะฮะท่านผู้ชม ผมทำคลิปเกี่ยวกับการเอาตัวรอดในป่า แคมปิ้งในป่า ไม่ใช่การเดินป่า เกี่ยวกับเอาตัวรอด ไม่ใช่เดินป่า เดินตั้ง3 กิโลเนี่ย คุณผู้ชมครับ ผมไม่ได้เอาน้ำมาเลยนะครับผม ถ้าผมมีน้ำสักหน่อยนะครับผม ผมจะไม่เป็นแบบนี้เลย ผมหายใจไม่เป็นจังหวะเลยนะครับผม น้ำไม่มี ไม่มีน้ำตก เดินขึ้นมา2 กิโล ตอนแรกผมจะไม่เดินมาแล้ว สุดท้ายต้องไป สุดท้าย มันท้าทายกับตัวเองต้องเดินขึ้นมา พอเดินขึ้นมาอาการเป็นแบบนี้ ไม่มีน้ำ มีแต่เหือ เค็มครับผม เค็มแต่ว่าร่างกายมันมีน้ำเข้าไปที่ลิ้นครับผม มันทำให้สดชื่นขึ้นมาหน่อยนึง น้ำก็ไม่มีนะครับผมมีแต่มาม่าหนึ่งห่อนะครับผม เพราะความประมาทแท้ๆขึ้นเขาลงเขานะครับใครจะเดินเขา อย่าลืมนะครับผมน้ำสำคัญที่สุดนะครับผม ไม่มีน้ำนะครับผมท้อใจเหลือเกินวันนี้ มีฝรั่ง ผู้หญิงนะครับผม3 คน เดินผ่านหน้าผมไปนะครับผม ผม บอกว่า water เขาโชว์มาให้ เขาหยิบออกจากกระเป๋า บอกว่า เขาก็มีแค่1 ขวด เข้าใจเลยนะครับว่าแอฟริกา คนขาดน้ำเป็นอย่างไร วันนี้ผมเข้าใจแล้วนะครับผม หายใจไม่เป็นจังหวะ ท้องมวนไปหมด หน้ามืดปะซีด เดินได้19นั่งครึ่งชั่วโมง3 กิโล 3 กิโลครับผมคุณผู้ชม ยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับผม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามา เกือบจะถึงจุดชมวิวแล้วครับผม เหลืออยู่ไม่กี่เมตรเองนะครับผม ผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะ ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะ ดูวิวชั้นล่างไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับ วิวชั้นล่าง ครับประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชม โอ้ย เขาเรียกว่าอะไรครับผมท่านผู้ชม ต้นไม้แดง ผมเรียกว่าต้นไม้แดงแล้วกัน ผมเดินป่ามาได้ที่2กิโล7นะครับผม ยังเหลืออีก1กิโลนะครับผม ถึงจุดสูงสุดของ เขาหอนนาคนะครับผม3กิโลแล้วครับผมคุณผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เวลาท่านผู้ชม หลงป่านะครับผม หนึ่งอย่างที่ท่านผู้ชมจะสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับผมก็คือ ดูรอยเท้านะครับผม มีรอยเท้า 2-3 คนนะครับผม อันนั้นครับเห็นชัดเลย อันนี้ก็เห็นชัดเลยครับผม อันนี้รอยเพิ่งแห้งประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม เนี่ยนะครับ ชัดเจนนะครับผมมีรอยเท้าเดินผ่านแสดงว่าเรามาถูกทาง3.5 กิโล ครับท่านผู้ชมผมว่าผมน่าจะหลงแล้วครับ เหนื่อยไม่พอหลงซะอีก นะครับ ทำไมไม่มีคนเดินผ่านผมเลยอ่ะ ผมก็มาที่มีก้อนหินใหญ่ๆเยอะๆนี่ครับท่านผู้ชม ก้อนหินใหญ่ๆเยอะๆผมก็มาตามที่เขาบอกมา เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วปีนขึ้นไปดูใหม่นะครับผม ท่านผู้ชมครับมันยังเดินขึ้นไปได้นะครับผม เดี๋ยวผมลองเสี่ยงดู ถ้าว่าไปไม่ได้นะผมจะไม่ไปนะ เพราะว่า ผมตะโกนหา ผมตะโกนถาม ผมตะโกน ให้ hello ไม่มีฝรั่งตอบสักคนเลย เดี๋ยวผมต้องไปนะ ถ้าทางตัน ถ้าทางมันตันจริงๆ ย้อนกลับแล้วก็กลับไปนอนนะ ยอม นะครับ แต่ถ้าทางมันตันเดี๋ยวเราสู้กันต่อ โอเคนะครับบาย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บ่าย 4แล้วนะครับผม4 โมงแล้ว4 โมงเย็นแล้วนะครับผมต้องรีบลงนะครับผมเพราะว่าทางอันตรายมากนะครับผม ขาขึ้นก็ใช้เวลา3 ชั่วโมงครึ่งถึง4 ชั่วโมงแล้วนะครับผม ต้องรีบลงนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ แคมปิ้ง หุงข้าวทำกับข้าวอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็นอนนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะครับผม Let's go.
เราใช้เวลาประมาณไปกลับนะครับผม เกือบ7ชั่วโมงครับผม7กิโลกว่านะครับผม ซึ่งตอนนี้ เรามาสำรวจนะครับผมสำรวจอุทยาน นะครับผม ตรงที่ผมจะเดินไปนี่ จะเป็นห้องน้ำนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม เนี้ยครับท่านผู้ชม ถ้าจะใครจะมานะครับผมสบายเลยนะครับ มีห้องน้ำสะดวก มีทั้งห้องผู้หญิง ห้องผู้ชายนะครับผม ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาใจดีมากนะครับผม กางเต็นท์ก็ไม่เก็บตังค์นะครับผมเข้าเดินป่าก็ไม่เก็บตังค์นะครับผม แล้วก็ห้องน้ำยังให้ใช้ฟรีนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผม จะเป็นอาคารลงทะเบียนนะครับผม ถ้าใครจะเข้ามาเที่ยวนะครับผมมาลงตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับจะมีพนักงานผู้หญิงอยู่สองท่านนะครับผม แล้วก็ให้เราเขียนชื่อไว้ในนี้นะครับผม นะครับ เขียนชื่อไว้ โอเค แล้วตรงนั้นเป็นห้องครัวของอุทยานนะครับผม เรามาดูป้ายกันดีกว่าครับผม อันนี้ห้ามทิ้งขยะนะครับผม ซึ่งน้องแดงผมจอดอยู่ตรงนี้นะครับผม <coughs> ครับ เมื่อแต่เดี๋ยวนะครับผมขับรถไป เซเว่นหรือตลาดนะครับผม ซึ่งแถวนี้นะครับผม บ่มีตลาดนะครับผม <laughs> อุทยานแห่งชาติตรงนี้นะครับผมไม่มีนะครับผม มีแต่ผับ มีแต่ร้านอาหารหรูๆนะครับผม มีแต่ร้านเหล้า เยอะนะครับผม เพราะว่าลูกค้าเป็นฝรั่งนะครับ ผมแถวนี้นะ ผมขับไป10กิโลแล้วครับผม ผมขับออกจากอุทยาน10กิโลเลยนะครับผม ไม่พบร้านขายอาหารตามสั่งหรือว่าอาหารอะไรที่ไม่เกิน50นะครับ ผมอยากกินแบบนั้นแล้ววันนี้ เฮ้อ แวะเซเว่นอีกนะครับผมซื้อมา3ห่อ ห่อบิ๊กบิ๊กบิ๊ก ห่อละ8บาท3ห่อก็24นะครับผมแล้วก็ มีโค้ก มีน้ำเขียวนี่ของโปรดผมนะครับผม แล้วก็ น้ำดื่มนะครับผมน้ำดื่มของน้ำทิพย์นะครับผม <coughs> แล้วก็ปลากระป๋องนะครับผมอยู่ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับผมผมยังไม่ได้กิน แล้วก็ข้าวสารนะครับผมข้าวสาร เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะต้มมาม่านะครับผมแล้วก็กินกินแล้วก็นอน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 เลยนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้เช้า ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมผมจะเก็บเต็นท์แล้วก็ขับรถกลับบ้านเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่า ผมมาเดินป่าแล้วก็มาแคมป์ที่อุทยานด้วยนะครับผม ใช้เงินกี่บาทฮอปน้อยก็บิด ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม ตอนนี้6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับผม6 โมงเกือบ7 โมงแล้วนะครับผม เสียงน้ำตกอาจจะดังหน่อยนะครับผมดังทั้งคืนเลยเมื่อคืนผมนึกว่าฝนตก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บเต็นท์แล้วก็ กลับบ้านแล้วนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมถูกใจ ชอบใจ อย่างไรนะครับผม กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับผมได้ที่ช่อง Phon Camping เลยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บเต็นท์แล้วก็ ขับรถกลับบ้านนะครับผม แล้วก็ ส่วนทริปนี้เรา ใช้จ่ายไปที่130 บาทนะครับผม ค่าอุทยานไม่ต้องเสียนะครับผมค่าที่พักไม่ต้องเสียนะครับผมผมนอนเต็นท์นะครับผมนอน เนี่ยครับนอนเปลเลยนะครับผม นะครับ130 บาทนั่นก็เป็นค่าน้ำมันกับค่า มาม่า อาหารขนมทั่วไปนะครับผม ประมาณนั้นครับผมท่านผู้